เคยต้องตกเป็นแพะรับบาปไหมคะ เออ ภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีคำศัพท์คำหนึ่งค่ะคำว่า scapegoat แปลว่าแพะรับบาป แล้วก็สงสัยว่าแล้วทำไมแพะต้องมารับบาปเราด้วย ที่มามันเป็นอย่างนี้ค่ะ ย้อนไปในสมัยโบราณโบราณนะคะ สมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีวันไถ่บาปค่ะ ซึ่งเขาจะเอาแพะมาสองตัว ตัวหนึ่งเนี่ยจะต้องถูกสังเวยเพื่อเป็นเครื่องบูชาพระเจ้า แสดงถึงการชำระบาปด้วยการเสียสละชีวิตตัวเอง ไม่ใช่ชีวิตแพะ ส่วนตัวที่สองเนี่ยมหาปุโรหิตเขาก็จะวางมือไว้บนหัวแพะ เพื่อจะไถ่บาปของประชาชนทั้งหมดให้แพะรับไว้ แล้วเอาแพะไปปล่อยที่ถิ่นทุรกันดารทั้งหลาย เพื่อให้เจ้าแพะเนี่ยนำบาปทั้งหมดออกไปจากชุมชน <laughs> พูดไปอย่างนี้ก็รู้สึกสงสารแพะไหม เขาทำไมต้องมารับบาปให้คนในชุมชนด้วย อันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนสมัยก่อนค่ะ แต่ครูหนุนอยากจะสอนคำศัพท์คำว่าแพะรับบาปก็คือคำว่า scapegoat เราจะได้จำที่มาได้และจำคำศัพท์ได้นะคะ คราวนี้มาลองแต่งประโยคกันดูค่ะ พวกเขาเนี่ยโทษฉันทุกอย่างเลย ฉันกลายเป็นแพะรับบาปไปเลย They blame me for everything. คำว่า blame แปลว่าตำหนิค่ะ I became the scapegoat. ฉันก็เลยกลายเป็นแพะรับบาป scapegoat เคยโดนไหมคะ ต้องไปเป็นแพะรับบาปให้ชาวบ้านเนี่ย อีกสักประโยคค่ะ ลองแต่งดูนะคะ อย่ามาทำให้ฉันเป็นแพะรับบาปให้กับความผิดของคุณนะ จะพูดยังไงดีคะ Don't use me as a scapegoat for your mistake. Don't use me as a scapegoat for your mistake. เนี่ยค่ะ อย่าใช้ฉันไปเป็นแพะรับบาป for your mistake. Mistake คือความผิดพลาดค่ะ ถ้าจำคำศัพท์ได้แล้วพิมพ์คำว่าแพะรับบาปเอาไว้ในคอมเมนต์หน่อยสิคะครูหนุนจะไปดูว่านักเรียนจำได้จริงหรือเปล่านะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจแล้วก็แชร์ไปฝากเพื่อนๆกันนะคะ อยากเก่งภาษาอังกฤษก็สามารถทักมาสอบถามหรือสมัครคอร์สเรียนกับครูหนุนก็ได้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้จ้ะบาย.